กล่องดนตรี มีเยอะมากทุกคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ใหม่ก็จะพาทุกคนนะคะมา พิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีของเมืองโอตารุนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยได้ถ่าย ตัวนาฬิกาไอน้ำให้ชมกันแล้วนะคะ เป็นแบบ1ใน2เรือนของโลกที่ยังมีแล้วก็ยังสามารถใช้ได้อยู่นะจ๊ะทุกคนจ๋าตรงข้างหน้าพิพิธภัณฑ์ตรงนู้นนะ อันนี้เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศรอบๆตรงเขาเรียกว่าอะไรอะ พิพิธภัณฑ์นาฬิกาให้ทุกคนได้ดูกันนะจ๊ะ น้องโยกได้ด้วยเห็นไหม น้องโยกได้ด้วยปะ น้องโยกได้ด้วย
ดีนะ
ใช่ บรรยากาศรอบนอกก็คือคนเยอะมากทุกคน เพราะว่าหนึ่งคนมาหลบอากาศหนาวด้วย แล้วก็แบบ มีแบบให้เลือกชมกันเยอะแยะมากเลย มา มินนี่ ไปเลย ขึ้นไปเลย ชั้น2ก็จะเป็นชั้นที่ไว้จัดแสดงเหมือนกับเป็นพิพิธภัณฑ์นะทุกคน แต่ชั้นล่างเขาก็จะเอาไว้ขายของพวกของดนตรีเนาะ มาดูกันที่ชั้นแรก คือสวยงามมาก แบบโบราณโบราณเยอะแยะมากทุกคนเครื่องดนตรีเนาะ พัดลม นาฬิกา เห็นยัง เป็นเหมือนจัดแสดงของโบราณด้วยเนาะปาเนาะ
เครื่องเสียง
พวกแผ่นเสียงอะไรพวกนี้เครื่องเล่นแผ่นเสียงเห็นไหม ของเขา เนี่ย
มีวิทยุ
ดูเครื่องเล่นแผ่นเสียงอันนี้ดิ โบราณมากป้าดิป้า ไว้เล่นแผ่นเสียงมันจะ
ใช่ใช่สมัยก่อน
วิทยุ แปลกๆเยอะมากเลยเนาะ แบบ ไปดูกันที่ด้านบนอีกทีหนึ่งทุกคนว่ามีอะไร ล่ะ จัดแสดงเยอะมาก บ๊ายบายเลย บ๊ายบาย
ได้
ป๊าอันนี้นะไม่สงสารน้องอ่ะ น้องยืนเลย
ร้องไห้เหรอไม่หรอกเด็กแล้ว เรา
<laughs> ไป กล้า เธอต้องแบบเธอต้องรุ่นนี้หรือเปล่าเบอร์รี่
ได้
<laughs> น่ารักน่ารัก
ไปเรียกดีกว่า เอาที่
เนี่ยเบอร์รี่ เบอร์รี่ต้องรุ่นนี้อ่ะปะ เนี่ย เออรุ่นนี้อะของเบอร์รี่เนี่ย รุ่นดูดนิ้ว ดูดขวดนม
แหม
พอเอาขวดนมออกแล้วร้อง
ไม่ร้อง ร้องเนี่ย
ข้างในก็คือแบบมีของขายของฝากเยอะมากๆทุกคนค่ะ ให้เลือกซื้อกันนะแบบของน่ารักน่ารักเต็มเลยอะ มีใส่ชุดแกะด้วยนะ มีเป็นลูกแกะด้วย นี่
สายมันใส่ชุดอะไรอ่ะ
นี่ กล่องดนตรี มีเยอะมากทุกคน